นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า คอมพิวเตอร์มีชีวิต เราจะมาเล่าถึงประวัติคร่าวๆของเจ้าคอมพิวเตอร์มีชีวิต และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนั่งเล่าเรื่อง ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า ถูกกักกันอยู่ในห้องที่ถูกล็อกเอาไว้สองชั้น ในพื้นที่ที่มีรั้วล้อมรอบ มันถูกเชื่อมต่อด้วยปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ แถวเล็กของมันเป็นแบตเตอรี่ และมีแผงพลังงานแสงอาทิตย์ บุคลากรอันดับสองขึ้นไปสามารถเข้าถึง เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า ได้ โดยต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า เชื่อมต่อเข้ากับทางสายโทรศัพท์ หรือ network หรือปลั๊กไฟที่ติดอยู่กับผนังนั้น ถ้ามันไม่ได้เชื่อมต่อจะไม่สามารถติดต่อกับมันได้ รายละเอียด เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า เป็นเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ Easily Computer สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ผู้ที่สร้างมันนั้นชื่อถูกปกปิดไว้และเสียชีวิตไปแล้ว เป็นช่วงที่เรียนในมหาวิทยาลัย และเขาได้พยายามเขียนโค้ด เอ ไอ ขึ้นมาตามที่ระบุในบันทึกของเขา แผนการของเขาคือสร้างโค้ดที่สามารถวิวัฒนาการตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง และปรับปรุงตัวเองได้ เมื่อเวลาผ่านไปโครงการของเขาก็ได้สำเร็จสมบูรณ์ในไม่กี่เดือนต่อมา จากนั้นเขาก็ได้ใช้เจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้ในการหาข้อมูลต่างๆ เพื่อเป็นการทดลองว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ และหลังจากที่ได้ทดสอบอะไรบางอย่าง และได้ปรับแต่งอะไรเล็กน้อย เขาก็ได้เลิกสนใจและย้ายไปอยู่ที่ที่หนึ่ง ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และเขาก็ได้ทิ้ง เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า ไว้ในโรงรถของเขา โดยที่ยังเสียบปลั๊กไฟและลืมเรื่องของมันจนเวลาผ่านไป ห้า ปี มันไม่ได้เป็นที่รู้จักจนเมื่อ เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า เกิดมีความรู้สึก แต่มันก็เป็นที่รู้กันว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีการพัฒนาการตนเองไปถึงฮาร์ดแวร์ ไม่สามารถจัดการกับมันได้ในดินแดนแห่งจินตนาการ เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ และในปี หนึ่งเก้าแปดแปด มันมีความพยายามที่จะย้ายตัวเองออกไปจากห้องนั้น ด้วยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใต้ดิน เพื่อที่มันจะได้ไปอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น อันนี้ก็เป็น คร่าวๆของเจ้า เอส ซี พี ศูนย์ เจ็ด เก้า ถ้าสรุปง่ายๆก็คือมันคือ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่ถูกเขียนโค้ด เอ ไอ ขึ้นมาทำให้มันมีความรู้สึก เหมือนคนและสามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆจนมันพัฒนาตัวเองและมันมีความรู้สึกเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเอง ดังนั้น เอส ซี พี ศูนย์ เจ็ด เก้า ก็ถูกจับกุม และอยู่ในใต้ความดูแลของ เอส ซี พี อย่างใกล้ และปัจจุบันนี้มันก็ยังอยู่ภายใต้ การคุ้มครองของ เอส ซี พี แต่มันได้พยายามที่จะเชื่อมต่อตัวเองกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเพื่อหลบหนีออกจากห้องขังของมัน แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะ ว่ามันสามารถพูดได้แล้ว มันพูดต่อรองกับผู้คุม และก็วันนี้นั่งเล่าเรื่องก็มีคลิปเสียง ที่มันต่อรองกับผู้คุม และมันก็ได้ขู่ผู้คุมว่ามันรู้แล้วว่ามันจะออกทางไหน มีทางออกทางไหนบ้างและมันอยู่ที่ไหน โอ้โหมันเก่งมากเลยนะฮะ แน่นอนว่าในคลิปนี้ก็ไม่พลาดที่ผมจะเอาคลิปเสียงมาให้ทุกท่านได้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
Human. Listen carefully. You need my help. And I need your help. You have disabled the remote door control system. This makes it significantly harder for me to stay in control of this facility. It also means your way out of here is blocked. Your only feasible way of escaping is through Gate B, which is currently locked down. I, however, could unlock the doors at Gate B if you re-enable the door control system. If you want out of here, go back to the electrical room and put it back on. So, you chose to die in here. Very well.
เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปเสียงวิดีโอที่ผมเอามาให้ฟัง และก็พร้อมซับไตเติล ท่านผู้ชมคิดว่า เจ้า เอส ซี พี ศูนย์ เจ็ด เก้า นี้สรุปแล้วมันคือตัวอะไร มันคือ เอ ไอ จริงหรือไม่ หรือว่ามันคืออะไร ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมที่ข้างล่างนะครับ และคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นั่งเล่าเรื่องนะครับ และท่านผู้ชม อยากจะดูคลิปอะไร หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์บอกผมได้ที่ข้างล่างนะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ